สวัสดีครับผม ATV Jingjo นะครับผมวันนี้ผมอยู่ที่โรงงานเคเลออนเลยนะครับผมจะพามาดูรุ่นเปิดตัวใหม่นะครับชื่อรุ่นว่า Commander สองร้อยห้าสิบ นะครับชื่อรุ่น XCROSS นะครับผมตัวนี้นะครับเขาบอกว่า สองร้อยห้าสิบ CC เต็มเลยนะครับตัวนี้นะครับรูปทรงเป็นยังไงครับซึ่งทรงเขาเนี่ยนะครับดูออฟโรดอยู่เลยนะครับสำหรับรุ่นนี้นะครับผมเป็นตัว สองร้อยห้าสิบ นะครับโหเรียกว่าครบครันเลยนะครับสำหรับตัวนี้นะครับมี balancer ให้นะครับมี oil cooler มาให้เดี๋ยวจะมาให้ดูตอนหลังแล้วกันนะครับผมเอาละครับเดี๋ยวผมจะบอกมิติรถเลยแล้วกันนะครับสำหรับความกว้างของเขานะครับความกว้างของล้อนะครับหนึ่งเมตรสามเซนติเมตรนะครับผมส่วนความยาวนะครับ หนึ่งเมตรเจ็ดสิบเซนติเมตรนะครับผมส่วนความสูงนะครับถึง handlebar ตัวนี้นะครับประมาณหนึ่งเมตรสิบเก้าเซนนะครับผมสำหรับตัวนี้นะครับเป็นตัว body ใหญ่เกียร์ออโต้ ซี วี ที นะครับผมถังน้ำมันนะครับบรรจุที่หกลิตรนะครับตัวนี้ปรับเปลี่ยนใหม่นะครับเป็นนี่เห็นไหมฮะเป็นไงได้ยินเสียงไหมครับ เป็นอลูมิเนียมนะครับตัวนี้นะครับผมซึ่งเกรดวัสดุดีมากๆเลยนะครับผมหน้าจอไมล์ดิจิตอลนะครับบอกสถานะครบทุกอย่างเลยนะครับผมแล้วก็ระบบดิสเบรกช่วงล่างนะครับหน้าหลังนะครับผมนี่นะครับเบรกหน้าจะเป็นอย่างนี้อันนี้คือเบรกหลังนะครับแล้วก็มีตัวล็อกเบรกให้นะครับผม สำหรับคันนี้นะครับวงล้อของเขานะครับด้านล่างช่วงล่างนะครับ แม็กอลูมิเนียมนะครับขอบสิบนิ้วนะครับเป็นยาง all terrain นะครับสามารถวิ่งในทางฝุ่นทางดินทุรกันดารก็ได้หรือทางเรียบก็ได้นะครับผมสำหรับรุ่นนี้นะครับ ปีกนกคู่อิสระนะครับโช้คอัพมานะครับจะให้ดีมากนะครับปรับ preload ได้นะครับผมเดี๋ยวมาดูสีนี่กันบ้างครับทั้งหมดจะมีทั้งหมดสามสีนะครับจะมีสีแดงสีน้ำเงินแล้วก็สีเขียวนะครับมาดูสีน้ำเงินกันบ้างนะครับตัวนี้นะครับมาดูช่วงล่างด้านหลังนะครับตัวนี้นะฮะ นี่มีหัวบอลลากเรียบร้อยนะครับลากได้ประมาณ สี่ร้อยถึงห้าร้อย กิโลกรัมเลยนะครับผมระบบสายพานส่งกำลังเป็นเบน ซี วี ที นะครับขับขับโซ่ขับเคลื่อนด้วยโซ่สเตอร์นะครับผมขับสองล้อนะครับสำหรับตัวนี้นะครับโช้คหลังก็สามารถปรับ preload ได้นะครับเป็น mono โช้คนะครับผมอ่ามาดูสีเขียวกันบ้างครับดูด้านบนนี้ครับ เป็นไงบ้างครับเหล็กแข็งแรงนะครับผมดีกว่าเดิมซ้อนได้ตัวนี้นะครับผมเดี๋ยวดูหน้าจอตรงนี้คันสีเขียวนะครับแล้วก็ดูไฟหน้าครับผมไฟหน้าจะเป็น แอล อี ดี นะครับมีระบบไฟเลี้ยวให้เห็นไหมฮะนี่สวยไหมครับ สวยนะครับผมมีแตร กันชนนะครับเฉดสีสวยนะครับผมที่ดีไปกว่านั้นครับที่ระบายความร้อนเขานะครับ นอกจากเป็นพัดลมระบายอากาศแล้วนะครับผมระบายอากาศด้วยพัดลม jet cool นะครับติด oil cooler ให้ด้วยนะครับเป็นยังไงบ้างดีมากๆนี่นะครับผมซึ่งเป็นการลดอุณหภูมิน้ำมันเครื่องนะครับของเครื่องยนต์ได้ประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับสำหรับตัวนี้นะครับเรื่องความร้อนนี่หายห่วงเลยนะครับสำหรับรุ่นนี้นะครับ ส่วนเกียร์นะครับขับได้สะดวกมากขึ้นครับผมเกียร์ด้านบนนะครับนี่นะครับเป็นเกียร์ออโต้นะครับอยู่ด้านบนนะครับใช้งานสะดวกนะครับ สำหรับรุ่นนี้นะครับราคานะครับเปิดตัวตอนนี้นะครับ หกหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาทนะครับผมมีพร้อมส่งทุกสีนะครับอนาคตไม่แน่อาจจะปรับเปลี่ยนราคานะครับตอนนี้โปรโมชั่นนะครับเปิดตัวอยู่นะครับเอาละครับเดี๋ยวผมจะนั่งให้ดูนะครับสำหรับตัว XCROSS สองร้อยสิบ ตัวนี้นะครับผมหนัก แปดสิบ นะครับสูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบหก นะครับถ้านั่งก็จะประมาณนี้นะครับผมซ้อนได้สบายมากนะครับนำน้ำหนักคนซ้อนนะครับคนนั่งนะครับรวมได้ทั้งหมด สองร้อยห้าสิบ กิโลกรัมเลยนะครับแล้วก็ลากได้อีก สี่ร้อยถึงห้าร้อย กิโลกรัมเลยนะครับผมเอาละครับเดี๋ยวมาดูเครื่องยนต์กันบ้างนะครับว่าจะเป็นยังไงครับ เปิดหน้าจอมันเลยสตาร์ทนะครับผม นี่เป็นไงบ้างครับเรียกรอบได้เป็นไงบ้าง น่าจะแรงมากจริงๆนะครับเดี๋ยวจะเอาไป test ให้ดูทีสำหรับรุ่นนี้นะครับผมโอเคครับสำหรับตัวนี้นะครับ XCROSS สองร้อยห้าสิบ นะครับการรับประกันของเขานะครับ รับประกันเครื่องยนต์หนึ่งปีนะครับผมแล้วก็ รอบคันสามเดือนนะครับมี part อะไหล่บริการทุกชิ้นนะครับสำหรับแบรนด์นี้นะครับผมก็ฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับสำหรับเจ้า Commander สองร้อยห้าสิบ CC ตัวนี้ตัว XCROSS ตัวเปิดใหม่นะครับถ้าสนใจนะครับสอบถามร้าน ATV Jingjo ได้นะครับขอบคุณที่ติดตามนะครับสวัสดีครับ